น้องสาวเอ๋ย เจ้าผู้เขียวใบแจ้งผักกะแยงดอกหอมหวน หน้านวลนวลจังเจ้า ชายผู้เฝ้าคือสิหลาย เหลียวมาไม้แน่เด้อล่ะ คนหน้าดำคือจังผี บุญอ้ายบ่มีฮอดเจ้าก็ขอเฝ้าแค่ได้แนมซั้นแหล้วน้องสาวเอ๋ย สวัสดีจ้า สิบนิ้วน้อยๆของแอดลัดดากล่าวคำว่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกันเช้าวันที่ยี่สิบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นมื้อที่ลอตเตอรี่วางขายเต็มแผงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง กะอย่าลืมพกเงินแล้วก็พกตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องไปดึงลอตเตอรี่กันค่ะพี่น้องค่ะ ดึงไว้ก่อนเนาะค่ะ ก่อนที่สิหาบ่พ้อค่ะ มื้อนี้แอดมีแนวทางสูตรไหลดีค่ะพี่น้องค่ะ ของขวัญวันแรงงานของปู่กนกศิลาเนาะค่ะพี่น้อง เลือกตั้งเลขเด็ด ฝันที่เป็นจริง ซื้อหวยยังโยม อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง อีกหลายสำนักหลายอาจารย์ค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังแอดกะขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะก็เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารและก็ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องลัดดาเนาะค่ะพี่น้องคะ กะบ่เป็นการเสียเวลาเฮาเข้าไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เฮามาประเดิมแนวทางแรกกันที่แนวทางของแอดเอื้อยลาเนาะค่ะพี่น้องคะชุดเน้นของแอดเอื้อยลาค่ะ บนเม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้อง สี่แปดหก แปดหก ค่ะ ล่างค่ะ เก้าสาม เน้นๆค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่เลือกตั้งผู้ว่ากทมเนาะค่ะ ครั้งที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ขึ้นทะเบียนเลขดังค่ะพี่น้องคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ค่ะพี่น้อง ทุกตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องมีความเสี่ยงสูงเนาะค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มักกะตามบ่มักปล่อยผ่านเนาะค่ะ รับชมเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันที่เลขมหามงคลเนาะค่ะ เด็กหญิงเกตงามค่ะพี่น้อง แนวทางของเพิ่นชุดสามโตเนาะค่ะ เก้าหนึ่งหนึ่ง ห้าสองเจ็ด หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด ค่ะ ชุดเต็มสองตัวค่ะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ห้าห้า และสามแปดค่ะ เฮามาตามต่อกันที่ชุดพิเศษของปู่กนกศิลาเนาะค่ะพี่น้องคะชุดพิเศษปู่มอบให้ผู้ใช้แรงงานแห่งสยามเนาะค่ะมาเบิ่งชุดเน้นเพิ่นก่อนค่ะพี่น้อง เน้นๆชุดสามตัวและสองตัวค่ะห้าสองเจ็ด สองเจ็ดค่ะกันศูนย์หนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งค่ะเน้นหนึ่งเจ็ด สามแปดกันหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของปู่กนกศิลาเนาะค่ะนี่เป็นแนวทางพิเศษของผู้ใช้แรงงานแห่งสยามเนาะค่ะพี่น้องคะมาตามต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะบนและล่างค่ะพี่น้องคะสองพฤษภาหกห้า หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง หกสาม เจ็ดสาม แปดสามค่ะพี่น้อง ล่างเน้นๆค่ะกลับด้วยเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องสองสาม เก้าสอง สามเก้าค่ะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์ลื่นลั่นงวดที่ผ่านมากับเขาที่ห้าแปดเนาะค่ะพี่น้องเขาชุดหกหางบนและล่างค่ะยังเหลือเวลาอีกหลายมื้อเนาะค่ะพี่น้องค่อยๆเบิ่งค่อยๆคำนวณไปกันเนาะค่ะพี่น้องคะมาต่อกันที่ควายนำโชคค่ะบนและล่างสูตรใหม่ค่ะพี่น้องหนึ่งหก หนึ่งเก้า สองหกและสองเก้าค่ะมาต่อแนวทางนี้ค่ะพี่น้องคะขอให้โชคดีก็เข้าที่ห้าแปดเน้นๆค่ะพี่น้องตามต่องวดนี้ค่ะสองเดือนห้าหกห้าชุดสามตัวเม็ดเดียวสี่หนึ่งสาม หนึ่งสามเน้นๆแปดเก้าค่ะพี่น้องไปต่อกันยาวกันที่เซียนสายชนเนาะค่ะพี่น้องสองพฤษภาหกห้าหลักหน่วยบนให้เด่นที่แปดวิ่งบนที่แปดค่ะสามตัวหนึ่งศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด สองตัวบนศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปดล่างให้วิ่งที่เก้า สองตัวล่างเม็ดเดียวเก้าห้าค่ะพี่น้องมาต่อกันที่ผมฟันล่างสองหางค่ะหาลอตเตอรี่ไว้เลยครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้องสองเดือนห้าสองห้าหกห้าค่ะพี่น้องเพิ่นฟันให้ล่างเด้อค่ะพี่น้องเฮามาต่อกันที่แนวทางของฟินิกเนาะค่ะพี่น้องสายในบอกมาค่ะพี่น้องคะสองมาพันเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องสองห้า สองเจ็ด สองเก้าเนาะค่ะกลับไปตรงกับเลขอาจารย์เตยตัวเปิดเนาะค่ะสองหาค่ะพี่น้องร่ำรวยทั่วไทยทุกคนค่ะหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ก็บอกว่าสองมาเนาะค่ะพี่น้องคะกะเบิ่งกันไปยาวๆค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่ แอด ไอ คิว Idea เนาะค่ะพี่น้องคะงวดวันที่สองเดือนห้าหกห้างวดที่ผ่านมาเข้าแปดห้าตัวกลับเนาะค่ะพี่น้องคะไปต่อค่ะเน้นเน้นเจ็ดสองแปดสามเก้าสี่กันค่ะสองเก้าศูนย์เก้าค่ะสามตัว เก้าเจ็ดสอง เก้าแปดสาม เก้าเก้าสี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องคะมาเบิ่งตัวเลขไหลดีเนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมากะเข้าที่หนึ่งเก้าตรงๆค่ะพี่น้องตามต่องวดนี้ค่ะสองเดือนห้าหกห้าสูตรไหลดีค่ะพี่น้อง สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าเนาะค่ะพี่น้อง ย้อนว่ามักตัวเลขเฮาจังได้มาพ้อกันเนาะค่ะพี่น้องคะก็รับชมตัวเลขแนวทางให้เพลิดเพลินหัวใจค่ะพี่น้องตามต่อกันที่แอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะงวดวันที่สองเดือนห้าหกห้าชุดตารางเพิ่นค่ะพี่น้องศูนย์ ศูนย์ แปด สองเนาะค่ะจับวินสองตัวค่ะพี่น้องศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สองและสอง แปดแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่หวยซองห้าพันเนาะค่ะหวยประมูลของคนศรีสะเกษค่ะพี่น้องคะชุดสามตัวเพิ่นค่ะห้าเก้าเจ็ดค่ะชุดสองตัวค่ะห้าเจ็ด สองเก้า ห้าเก้า ห้าเจ็ด เก้าเจ็ดค่ะเน้นเน้นที่ห้าเก้าค่ะตัวเลขเพิ่นให้กลับนำเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็เน้นบนกันล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาต่อกันที่ซื้อหวยยังโยมเนาะค่ะกลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะเข้าไปที่หนึ่งเก้าตรงๆค่ะพอเข้าแล้วก็มีสองใบทันทีเลยค่ะพี่น้องคะบ่มี อ่าตัวใดเขียนว่าปลอมเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็เบิ่งทั้งสองใบเนาะค่ะพี่น้องมัก ใบใดซื้อใบนั้นค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งกันใบแรกค่ะพี่น้องสองเดือนห้าหกห้า เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้า ห้าศูนย์ ศูนย์สามเนาะค่ะตามต่อกันที่ใบที่สองค่ะพี่น้อง ห้าสองแปด สองแปดสาม สองแปด สองห้าและแปดสามเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะใบแท้ใบปลอมมีโอกาส ไปที่กองสลากกันทุกตัวเลขค่ะพี่น้องคะเอาที่ใจเฮามักเนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดปัญญาเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นเขียนไว้ว่าขออนุญาตอาจารย์วางแนวทางให้พี่ๆทุกคนในกลุ่มตัดสินใจเองนะครับขอให้โชคดีมีตังใช้ครับส่วนตัวชอบห้าเจ็ดรองเจ็ดเก้าค่ะมาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง งวดวันที่สองเดือนห้าหกห้าเด่นที่ห้ารองที่เจ็ดค่ะ ล่างค่ะห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด บนค่ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่วิ่งตามหาความสำเร็จสรุปบนค่ะ แปดหนึ่งห้า สองตัว หนึ่งห้า สรุปล่าง หนึ่งแปด เม็ดเดียวค่ะพี่น้อง เฮามาปิดท้ายรายการกันที่ฝันที่เป็นจริงเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมากับเข้าตรงๆที่หนึ่งเก้าค่ะพี่น้องคะ งวดนี้ฝันที่จะเป็นจริงเดือนสองพฤษภาคมหกห้าค่ะ ชุดสามตัวเม็ดเดียว ห้าแปดสี่ สองตัวค่ะ ห้าแปด แปดสี่ และห้าสี่ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องคะ กะเพิ่งมีใบเดียวเด้อค่ะพี่น้องคะ ถ้าโผล่มาอีก แอดกะสินำมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพื่อบ่ให้ตัวเลขตกหล่นเนาะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกตัวเลขเนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้กับแอดลัดดาชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้แอดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วพบกับแอดคลิปต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ